สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้มีของหายากนะครับ มารีวิวให้เพื่อนๆสมาชิกชมกันนะครับ มีใครทายถูกบ้างครับ เป็นพระสมเด็จที่ไหนเอ่ย โอเค มีคนตอบถูกนะครับ เป็นสมเด็จเผ่านะครับ พิมพ์คะแนนนะครับ สมเด็จเผ่านะครับ สร้างราวๆปีสองสี่เก้าห้านะครับ องค์นี้ไปพิมพ์คะแนน สร้างร้อยองค์จะเอาองค์เล็กนี่เป็นนับหนึ่งคะแนนนะครับ เป็นพิมพ์คะแนนหูบายศรีนะครับ เป็นพิมพ์หายากพอสมควรนะครับ สมัยก่อนจำหน่ายองค์ละสิบบาทเองนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มีราคาแล้วนะครับ ปีสองสี่เก้าห้าสมัยก่อนสิบบาทก็เยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดขนาดก่อนนะครับ นี่นะครับ ข้างล่างนะครับ เซนกว่าๆนะครับ หนึ่งเซนกับอีกสองมิลนะครับ ส่วนสูงนะครับ ราวๆสองเซนนะครับ นี่นะครับ เป็นสมเด็จเผ่านะครับ สร้างราวๆปีสองสี่เก้าห้านะครับ สร้างที่วัดอินนะครับ วัดอิน หลวงพ่อโตนะครับ มาร่วมปลุกเสกนะครับ ในวาระซ่อมแซมพระอุโบสถนะครับ แล้วก็ได้บริจาคคนที่ได้เงินตรงนี้ได้ก็มาร่วมบริจาคสร้างโบสถ์นะครับ สมัยก่อนเอามาทำทุนในการสร้างศาลาการเปรียญด้วยนะครับ นี่นะครับ สมัยเมื่อพศสองสี่เก้าห้านะครับ ก็นานแล้วนะครับ มีส่วนผสมของพระสมเด็จอะไรต่างๆนะครับ มีพุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยม แล้วก็อีกมากมายเลยนะครับ เนี่ยเป็นวงการที่พระเครื่องวงการพระเครื่องยอมรับนะครับ เดี๋ยวจะวัดขนาดกับเหรียญบาทให้ดูนะครับ ว่าเล็กขนาดไหน นี่นะครับ เล็กจิ๋วเลยนะครับ เท่านี้เองนะครับ เห็นไหมครับ สูงกว่าเหรียญบาทรุ่นใหม่นี่นิดเดียวเองนะครับ ลองเทียบกับเหรียญบาทรุ่นเก่าดูนะครับ นี่นะครับ เท่ากับเหรียญบาทรุ่นเก่าส่วนสูงนี่ ประมาณนี้นะครับ เหรียญครุฑนะครับนี่นะครับ ลองเปรียบเทียบขนาดดูนะครับ กับเหรียญบาทรุ่นเก่าเหรียญครุฑปีสองห้าหนึ่งเจ็ดดู ขนาดก็จะ เห็นชัดเลยว่า มีขนาดเล็กนะครับ ลักษณะพิมพ์ทรงเนี่ยนะครับก็จะเป็น ซุ้มแก้วนะครับหรือเป็นระฆังคว่ำนะครับ นี่นะครับ โย แล้วก็ตรงมาแล้วก็อย่างนี้นะครับ การโยเนี่ย ตอนพิมพ์น่ะพระยังอ่อนตัวก็เลยมีการโยนิดนิดหน่อยนะครับเพราะว่าพระมีขนาดเล็กด้วยนะครับ นี่นะครับ เป็นฐานสามชั้นนะครับ นะครับนี่นะครับ แล้วก็มีค่าแป้งโรยพิมพ์นะครับให้เห็นนะครับนี่นะครับ การปีของขอบนะครับนี่นะครับปีขอบปีขอบ เห็นไหมครับนี่ เป็นหูใบสีนะครับหูใบสี หูใบสีก็คือหูเนี่ย จะมีทั้งสองข้างแล้ว เว้าออกมาเว้าออกมานะครับหูด้าน ซ้ายมือขององค์พระหรือขวามือเราเนี่ย ก็จะใหญ่นิดนึงกว่าด้านนี้นะครับ ไหล่จะลึกนะครับไหล่จะลึกนี่นะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็น ตราตำรวจนะครับนี่นะครับเป็นตราโล่นะครับของ ตำรวจนะครับ ในการปลุกเสกเนี่ยก็มี วัดปากน้ำมาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังแล้วก็ อีกหลายๆท่านนะครับ พระครูวินัยวิทยากรวัดสัมพันธวงศ์ นะครับ แล้วก็วัดสุทัศน์นะครับพระประหลัดเป่ง แล้วก็อีกหลายท่านนะครับก็มานะครับ วัดอนงก็มานะครับหลวงพ่อนวมวัดอนงก็มาแทน มาปลุกเสกด้วยนะครับ วัดปากน้ำก็มานะครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วก็มาร่วมนะครับ มีเกจิดังๆหลายท่านเลยมาร่วมปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับดังๆเลยนะครับมาร่วมด้วยนะครับ หลวงปู่นาควัดระฆังนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ มากันเพียบเลยนะครับ หลวงพ่อสำเนียงวัดเวฬุวันนครปฐม มาด้วยนะครับในประวัติกล่าวไว้นะครับ เป็นพระสมเด็จ เผ่านะครับ ปีสองสี่เก้าห้านะครับ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูเนื้อนะครับ อ่านี่นะครับ เป็นพิมพ์คะแนนนะครับ นี่นะครับ เป็นพระแท้นะครับ สามารถที่จะเลี่ยมทองขึ้นคอได้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นสมบัติสมเด็จเผ่าพิมพ์คะแนนหูใบสีนะครับ นี่ สวยๆเลยเก่าๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ อ่าองค์เล็กนะครับสำหรับห้อยคอ ไม่ ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับนี่นะครับครับคาบ แป้งรองพิมพ์คาบกูเห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ สวยเลยนะครับองค์นี้ ดูง่ายเลยนะครับ ขนาดไม่ได้ใหญ่นะครับขนาดเล็กจิ๋วเลย ห้อยก็ไม่หนักด้วยนะครับ คล่องตัวนะครับสำหรับเด็กหรือผู้หญิงหรือ ผู้ชายอยากให้ห้อยองค์เล็กๆก็เหมาะเลยนะครับ เหมาะเลยองค์ไม่ใหญ่นะครับ เล็กๆนะครับเล็กๆแต่มีพลังนะครับมีพุทธคุณล้นเปี่ยมนะครับ พระแท้ดูง่ายเลยนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสิ่งใหม่ๆนะครับ อ้อลืมบอกราคานะครับ เปิดราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทสำหรับพระหายากสร้างในปีพศสองสี่เก้าห้านะครับ พระสมเด็จพิมพ์คะแนนนะครับสร้างหนึ่งร้อยองค์จะมีคะแนนแค่หนึ่งองค์เท่านั้นนะครับเป็นพระหายากนะครับ เปิดให้สมาชิกเท่านั้นนะครับเพียงราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น สนใจติดต่อทัก ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ